สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันนะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้า N-Pro นะครับ อันนี้เป็นรถผมเองนะฮะลูกค้าถามมาเยอะนะครับก็ จับมารีวิวให้ชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามกดไลค์ จะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0849086343 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง เฟสบุ๊คเพจรถนางฟ้านะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ N-Pro คันนี้ต้องบอกว่า เป็นรถที่ผมปั้นขึ้นมานะครับปั้นขึ้นมาเอาไว้วิ่งทริปกับเพื่อนๆนะฮะ ก็วิ่งทริปไป2รอบนะครับส่วนมากจะจอดโชว์มากกว่านะครับ เปิดราคาเลยแล้วกันคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ 75,000 บาท เอกสาร เล่มชุดโอนครบนะภาษีเต็ม65เลยเดี๋ยวผมจะต่อให้ 75,000 บาทนะครับรถก็ไม่มีไฟหน้าแล้วก็ไม่มีไฟท้ายนะฮะ <laughs> จัดเป็นทรงสนามนะฮะ เป็น N-Pro แท้ๆนะฮะ150 SP นะครับ เป็นปี 40 นะตัวแรกๆเลยนะครับ รถคันนี้ผมซื้อมา แค่ตัวรถมันก็ 40,000 กว่านะฮะแล้วก็มาเก็บใหม่ทั้งคันเลยนะฮะแต่เรามาดูอะไรแต่งกันนะว่ามันคุ้มหรือเปล่าคันนี้ผมทำไปร่วมๆแสนเลยนะฮะ หมดเยอะมากครับ <laughs> ใครที่จะคิดจะเล่น N-Pro ก็ นะต้องมีทุนนิดนึงนะครับ รถก็แพงนะครับอะไหล่ก็แพงแพงมากเลย มาดูด้านบนด้านบนปั๊ม นิชินนะฮะ ของบิ๊กไบค์นะตัวพัน ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะทั้งมือคลัตช์เลยตัวนี้ได้มา ถอดจากรถป้ายแดงนะ 8,500 นะฮะคู่หนึ่ง เนี่ยเบรกหัวทิ่มเลยนะสวยงามมากๆ ก็มีฝาถังน้ำมันไทก้านะครับแล้วก็ปิดข้างหุ้มคาร์บอนแล้วก็ ท่อและแม่หุ้มคาร์บอนทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ แล้วก็มา ดูเรื่องงานสีงานสีนี่คือทั้งคันเลยนะฮะ ทั้งคันตีไปประมาณ 90% บวกเลยฮะทั้งชุดสี สีโครง สีล้อสีฝาเครื่องนะฮะประมาณ 90% บวกนะฮะเพราะว่ามันก็มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะเพราะผม วิ่งทริปไป2รอบนะฮะ500 กว่าโลนะ2รอบ อะไรแต่งอย่างหนึ่งก็ท่อของน้าแดงครับ BBS คอสปริงฮะตัวนี้ก็10,000 กว่าบาทนะหมื่นต้นๆนะฮะ ปลายคาร์บอน แล้วก็เกียร์โยงของหนุ่ยเลสซิ่ง อันนี้น่าจะประมาณ 2,000 2,200 แล้วก็ปั๊มกระทุ้ง KXL นะของคาวาซากิอันนี้ 1,700 นะ ตัวที่มี กระปุกน้ำมันในตัวเลยนะครับ ชุดหน้าก็ปั๊มนิชินปั๊มเมาส์นิชินนะอันนี้เบิกใหม่น่าจะ 2,700 นะ แล้วก็ขา อีก1,000ตัดขาอีก1,000นะฮะ ยางเป็น ยาง IRC นะฮะกึ่งสนามกึ่งถนนนะฮะ อันนี้คู่หนึ่งก็อยู่ 5,000 กว่าบาทนะฮะน่าจะ ปีกว่าๆแล้วแหละแต่ดอกยังเหลือครับ สีล้อก็หน้าสีขาวนะหลังสีดำสวยงามนะผม ชอบแบบนี้นะ ตูดมดนะฮะเนี่ยไฟท้ายไม่มีนะฮะเปิดโล่งเลย ถังพักน้ำถัง2 ทีข้างในนี่เบิกใหม่หมดเลยครับ ปั๊มเบรกหลังก็เบิกใหม่นะฮะ นี่จำไม่ได้มันจุกจิกเยอะเฟืองตั้งโซ่เบิกใหม่ฮะไม่มีบิ่นไม่มีหล่อเลย มองเห็นหรือเปล่า นี่เบิกใหม่น่าจะ 5,500 จำไม่ผิดโซ่สเตอร์ใหม่นะครับ เนี่ยสีโครงเงาๆเลย เนี่ยใครชอบนะ หมดเยอะครับ อันนี้ใส่ไว้เฉยๆนะมันไม่มีไฟ หน้าไมล์ก็ใช้ได้หมดเลยนะเกียร์ความร้อนเกียร์น้ำมันวัดรอบไมล์ความเร็วขึ้นหมดเลยนะ งานเครื่อง ผ่าฟิตใหม่วิ่งไปประมาณ500กว่าโลนะวิ่งทริป2รอบนะฮะ เครื่องก็ข้างในนี้เบิกแท้หมดเลยหมดเยอะมากฮะ หมดเกือบ 20,000 นะ เนี่ยใส่มะกองครบ มีวาล์วปกตินะโช้คหลังก็เบิกใหม่นะฮะ มา ฟังเสียงเครื่องเลยกว่า อีกอย่างหนึ่งคันสตาร์ท ก็เบิกใหม่นะแน่นตึกเลย ฮะ แต่ตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วนะมันไม่มีผลิตแล้วมีแต่เก่าเก็บแพงมากเลยนะเกือบ 2,000 นะ ไอ้แดงๆนั้น2ทีจะหมดนะฮะ ไฟเตือน2ทีอันนี้ก็เป็นออฟรัน เครื่องไม่ต้องพูดถึงฮะเงียบกริบเลยนะฮะ เครื่องฟิตใหม่นะอะไรเบิก แท้ทุกชิ้น <laughs> เสื้อมีโมมานิดหน่อยนะส่งช่าง สายตรงเขาแยงมานิดหน่อยนะ ให้ดูวาล์ว NSR ต้องมีวาล์วนะฮะ วิ่งดีฮะ หน้าไม้นี่204นี่200นี่ได้สบายฮะ เนี่ยนิ่มๆเลย 75,000 บาทนะครับ ภาษี65เลยนะเดี๋ยวผมจะต่อให้ ใครชอบก็จัดนะฮะ <laughs> ที่สำคัญเนี่ยฮะ แถมถ้วยไปให้ด้วย <laughs> ประกวดสวยงามนะของรถ NSR ไหนละกล้อง ตั้งบนรถเดือ นี่ฮะรางวัลชนะเลิศนะครับ ประกวดรถสวยงามรางวัลชนะเลิศนะได้ถ้วยมารางวัลที่1นะเดี๋ยวแถมไปให้กับคันนี้เลยนะมันต้องคู่กันนะฮะ เนี่ยถ้าไม่สวยคงไม่ได้ถ้วยนะ <laughs> อันนี้เดี๋ยว ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปก็แถมถ้วยไปให้นะครับ มาฟังเสียงเบิ้ลรอบกันดีกว่า เดี๋ยวขอวอร์มนิดนึงนะมันไม่ได้ขี่เลยรถ นี่นะเดี๋ยวจะให้ดูมือผมนะ จัดจ้านจริงๆฮะบิดขึ้นแบบโอ้ตามมือเลยฮะ ถ้าไม่ถึง200ไม่ต้องมาจ่ายตังค์ฮะลูกค้าท่านใดที่มาดูแล้วมาลองนะไม่ถึง200ไม่ต้องจ่ายตังค์ สุดฮะ 75,000นี่ผม ขาดทุนยับครับเข้าเนื้อหลายหมื่นครับท่านใดที่สนใจก็ แบ่งไปนะครับถ้า ไม่ออกก็เก็บไว้วิ่งทริปครับไว้วิ่งทริปกับเพื่อนๆเพราะว่ากว่าจะทำมาก็ร่วม2 ปีได้ครับคันนี้ เติมไปเรื่อยครับ และที่สำคัญปั้นรถแต่ละทีมันต้องใช้เวลาครับ ใช้เวลานานมาก ต้องมีความอดทนนะครับ <laughs> เนี่ย75,000 บาท <laughs> รถไม่มีไฟหน้า <laughs> แล้วก็ไม่มีไฟท้าย ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ เบอร์ที่ลงไว้ครับ หรือจะทัก Line ทักมาทางเพจได้หมดเลยนะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์สามารถจัดส่งให้ลูกค้า ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ N4 ทรงสนาม ถามกันเข้ามาเยอะ ส่วน NSR RW คันนี้ก็เดี๋ยวรอรถมารับนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้ คุณพี่ชาวญี่ปุ่นนะครับจัดไปเป็นคันที่2แล้ว เดี๋ยวรอรถมารับผมก็จะจัดส่งให้ ส่วน RXZ 26,500 บาทนะครับ คันนี้ปั้นใหม่สวยๆเลย แล้วก็ภาษี 64 KR สีม่วงนะครับ ชุดสีสวยๆเลย เงาตาแตกเลย เครื่องดีมาก เครื่องเงียบกริบเลย คันนี้ 39,500 บาทนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะฮะ นี่ก็ ฝากไว้ด้วยครับ NSR Pro Arm ทรงสนาม ท่านใดชอบก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.